ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับ The Dent Clinic ด้วยค่ะ เพราะว่าเป็น คลินิกที่บริการดีมากค่ะ แล้วก็คุณพี่ๆน่ารักทุกคนค่ะ รู้จักจากคลิปใน YouTube เห็นคุณหมอโชคในคลิปอะค่ะ แนะนำดีแล้วก็มี มีรายละเอียดที่ทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจว่ามาทำที่นี่น่าจะปลอดภัยด้วย แล้วก็คุ้มกับราคาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คุณหมอจัดฟันก็ ทำทำเร็วมากค่ะ แล้วก็พูดคุยทำให้ผ่อนคลายตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้เวลาทำไม่นานแล้วก็ไม่เจ็บค่ะ อาทิตย์แรกก็ก็เป็นธรรมดาค่ะ มีแบบปวดปวดตึงๆ ก็ก็กิน อาหารเหลวไปสักพักหนึ่ง ทำความสะอาด เพราะปกติก็แปรงฟัน เป็นปกติแปรงฟัน เช้าก็คือสองรอบ แล้วก็ตอนเย็น อีกสองรอบอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าก็เหมือนใช้ชีวิตปกติ
ค่ะ
ก็สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอหรือว่ามาเข้ามาก่อนก็ได้ค่ะ ทางพี่ๆเขามีแนะนำแล้วก็บริการดีมากค่ะ ใช่ค่ะ พี่ๆพนักงานก็ต้อนรับดีทุกครั้งที่มาค่ะ ก็มีแนะนำทุกครั้ง ราคาปกติถึงเข้าถึงง่ายกับทุกคนค่ะ มาสะดวกค่ะ เพราะว่าติดกับ บี ที เอส ก็ปกติแล้วก็เดินทาง บี ที เอส ก็เลย สะดวกมากในการเดินทาง